สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องของแม่มดนะคะ จะใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจะใช้ Love Message Oracle นะคะ เพื่อเปิดอ่านข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ แม่มดจะเปิดฝั่งละ 3 ใบ และเปิดในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ ข้อความนะคะที่คุณอยากบอกกับเขาคนนั้นนะคะ Whenever I hear your name my heart beats faster เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณ หัวใจก็เต้นแรง You are my dreams come true คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ และใบสุดท้ายนะคะ I always been the same you are the one who have changed ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป ข้อความรักกลายเป็นข้อความน้อยใจนะคะ ทีนี้มาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ Karma has been served to me เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว I feel sad but I don't know what to do ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร และใบสุดท้ายนะคะ I secretly admire you ฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของชาวราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งนะคะ เขาพยายามที่จะเก็บซ่อนอารมณ์นะคะ เก็บซ่อนความเศร้าใจเอาไว้เพียงคนเดียวนะคะ ทีนี้แม่มดจะใช้การ์ด of Time นะคะ เพื่อดูตัวเลขแล้วก็ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่ดูคลิปนี้ของแม่มดนะคะ แม่มดมีแผลนะคะที่ตรงสันมือด้านนี้นะคะ เวลาจับไพ่แม่มดจะจับไม่ค่อยแน่น เพราะว่ามันจะดันกับแผลนะคะ ถ้าไพ่หลุดมือหรือว่าสไลด์ลงมาแม่มดก็ขออภัยด้วยนะคะ เลข 4 ค่ะ คือ 4 วันและ 4 สัปดาห์นะคะ เลข 7 ค่ะ 7 วัน 7 สัปดาห์นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ หรือในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ มีวันศุกร์นะคะ เลข 6 นะคะ เลข 7 7 วัน 7 สัปดาห์ แล้วก็เลข 4 ค่ะ 4 วัน 4 สัปดาห์นะคะ นี่คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ The Devil ค่ะ Two of Cups นะคะ Ace of Swords ค่ะ Page of Cups นะคะ The Star ค่ะ Knight of Wands Six of Pentacles King of Cups Strength นะคะ The Fool ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ The Devil นะคะ คุณอาจจะรู้สึกคิดถึงใครบางคนอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องราวของเขาคนนั้นได้นะคะ หรือความลับในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความลับที่ยังเปิดเผยนะคะ ยังบอกให้ใครรู้ไม่ได้จะต้องแอบซ่อนคบกันนะคะ ทีนี้มี Two of Cups เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าคุณพบคนถูกใจนะคะ เขาเป็นคนที่เข้ากับตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เหมือนกับว่าคุณมองว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจในตัวคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถรับส่งอารมณ์แล้วก็สื่อสารความรู้สึกถึงกันได้ดี แค่เพียงมองตานะคะ คุณก็สามารถที่จะสื่อความหมายแล้วก็ส่งความหมายถึงตัวเขาได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ถ้วยออกมาหลายใบนะคะ แม่มดมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะมีระยะห่างจากตัวเขานะคะ ใช้เวลานี้อยู่คนเดียว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการที่จะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆนะคะ ทีนี้มี Ace of Swords แล้วก็ Page of Cups เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ สถานะที่มีให้กันมันยังเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอยากพูดคุย อยากจะเคลียร์สถานะกับตัวเขานะคะ อยากจะบอกถึงสิ่งที่ตัวคุณต้องการ แล้วก็ไม่ต้องการให้เขาได้รับรู้นะคะ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจนะคะในความรู้สึกแล้วก็เข้าใจในตัวตนของความเป็นเขา แต่ใจลึกๆแล้วคุณก็อยากให้เขาพูดออกมาแบบชัดๆว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไงนะคะ เพราะในฝั่งของตัวคุณแม่มดมองว่าคุณมีความรู้สึกที่ค่อนข้างมากมายให้กับเขานะคะ คุณเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงาน เวลาที่คุณจะทำอะไร คุณมักจะลงมือทำไปก่อนโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบนะคะ แต่คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลคนรักนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุขนะคะ ทีนี้มี King of Cup เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่า เขานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ 5 ปีขึ้นไปนะคะ หรือเป็นคนในธาตุน้ำอย่างที่แม่มดบอกนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ 5 ปีขึ้นไปนะคะ เขาเป็นคนที่เข้าใจในตัวตนของตัวคุณนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ support คุณในเรื่องของความรู้สึก เวลาที่คุณอยู่กับเขานะคะ คุณสามารถที่จะพูดทุกอย่างให้เขารู้นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่เข้าใจในตัวตนของคุณ แล้วก็เป็นคนที่ยอมรับข้อเสียของตัวคุณได้ทุกอย่างนะคะ ทีนี้มี Strength เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณ อยู่ในสถานการณ์ของการมีทิฐิในเรื่องของความรักนะคะ เป็นสถานการณ์ที่คุณรู้นะคะ ว่าคุณจะต้องแก้ไขยังไง แต่ว่าคุณยังมีทิฐิยังมีอีโก้กับความรักอยู่นะคะ มองดูภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะคะ แต่ลึกๆแล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องของความรักเป็นอย่างมาก แต่ ทิฐิมันค้ำคอคุณอยู่นะคะ ทิฐิมันทำให้คุณไม่แสดงสิ่งที่คุณต้องการด้วยความรู้สึกแบบจริงๆออกมานะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีสิงห์ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้ไพ่สรุปไปสุดท้ายได้เดอะฟูลนะคะ แม่มดมองว่าไพ่อยากจะแนะนำคุณนะคะ ให้คุณปล่อยวางทุกอย่างใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรสถานะมันจะไม่ชัดเจนก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องราวของมันนะคะ เพียงแต่ว่า ให้คุณมีความสุขณขณะนี้ณช่วงเวลานี้ที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าไพ่ The Fool อาจจะออกมาย้ำนะคะว่าคุณอาจจะต้องการสถานะนะคะ ต้องการคาดหวังมากเกินไปให้คุณปลดปล่อยทุกอย่างนะคะ อย่าไปเครียดกับเรื่องของความรัก แล้วก็ ทำตัวเองให้สดใสร่าเริงนะคะทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะรู้สึกเบาสบาย เพราะคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของ ชาวราศีเมษนะคะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่าสถานการณ์แล้วก็ความรู้สึกในฝั่งของเขานะคะ ที่มีให้กับตัวคุณตอนนี้เป็นพลังงานและความรู้สึกแบบไหนนะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะออกมานะคะ King of Cup ค่ะ เหมือนกันกับในฝั่งของตัวคุณนะคะ Two of Swords ค่ะ The High Priestess Three of Cup ค่ะ The Emperor นะคะ Ten of Wands Queen of Cup ค่ะ Nine of Cup Five of Cup และ King of Swords นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งของเขานะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกได้ King of Cup นะคะ แม่มดมองว่าเขาอยากที่จะใส่ใจดูแลคุณนะคะ ด้วยความรักและความเข้าใจ เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนมากนะคะ มีไพ่ ที่เป็นไพ่ถ้วยออกมานะคะ แม่มดก็มองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ทีนี้มีไพ่คิงออกมา2ใบนะคะ แล้วก็มี The Emperor ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าตัวเขาเองอาจจะมีอายุที่แตกต่างจากคุณ 5 ปีถึง 10 ปีขึ้นไปนะคะ หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ มีความรู้ความสามารถมากๆคนหนึ่ง แล้วก็เขาเป็นคนที่แข็งแข็งตรงๆนะคะ คิดและรู้สึกยังไงก็แสดงความคิดและความรู้สึกออกมาแบบนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเป็นคนที่ใช้เหตุผลกับความรักนะคะ มักจะเชื่อในความคิดของตัวเองนะคะ เวลาที่เขารักใครเขามักจะให้เหตุผลแล้วก็ใช้เหตุผลกับความรักอยู่เสมอนะคะ มีไพ่ Two of Cups เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาอาจจะปิดกั้นตัวเองจากคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณรู้ความรู้สึกที่เขามีกับตัวคุณนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่ มีอารมณ์ที่ลึกลับซับซ้อนบางครั้งก็อ่านคุณไม่ออกนะคะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจความรู้สึกลึกๆที่แท้จริงของตัวคุณนะคะแล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากนะคะรวมทั้งคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับตัวเขาเป็นอย่างมากนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะเพราะว่ามี Three of Cups เข้ามาด้วยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะคุณและเขาเข้ากันได้ดีมีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะหรืออาจจะมองว่าคุณเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นทั้งคนรักที่ดีให้กับตัวเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเบื่อนะคะมีอะไรใหม่ๆให้ทำด้วยกันอยู่ตลอดเวลานะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณนะคะเป็น คนที่ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะอาจจะมีตัวเลือกอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะคุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นนะคะในขณะเดียวกันคุณก็เก็บเอาเรื่องราวในความสัมพันธ์นี้มาคิดมากนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือนกับว่าเขายังคงพยายามที่จะแบกแล้วก็ถือมันเอาไว้ต่อไปนะคะมันอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆนะคะเป็นความผิดพลาดที่เขาได้เคยทำไว้กับตัวคุณนะคะเมื่อคิดย้อนกลับไปเขาจะรู้สึกเสียใจนะคะแล้วก็อยากที่จะกลับไปแก้ไขเรื่องราวเก่าๆที่ได้เคยทำผิดพลาดไปกับตัวคุณนะคะเหมือนกับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ในความรู้สึกของเขานะคะที่ติดอยู่ในใจของเขาเขาอยากจะกลับไปแก้ไขนะคะเขาอยากที่จะกลับไปเปลี่ยนแปลงเรื่องราวนั้นเพราะเขารู้สึกว่าเรื่องราวนี้มันเป็นผลกระทบนะคะแล้วก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนะคะแม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษคุณอาจจะไปแอบรักแอบชอบคนที่เขาติดความสัมพันธ์หลักหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะในขณะเดียวกันเขาก็มีความรู้สึกให้กับตัวคุณนะคะเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้ากับเขาได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์กับตัวเขาในขณะเดียวกันเขาอาจจะรู้สึกหึงหวงคุณนะคะเพราะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวเขานะคะการอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะแต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนนะคะหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีแม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นกำลังใจนะคะเก็บไปเป็นพลังงานที่ดีให้กับชีวิตคุณนะคะถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจแม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะอย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะเพราะมันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะมันเป็นพลังงานโดยทั่วไป ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับพลังงานของตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ก่อนจากกันแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ